ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับวันที่3วันจันทร์ที่3พฤศจิกายน68นะครับสำหรับเช้านี้นะครับจะมาอัปเดตในส่วนที่ผมดูแลของทุเรียน นะครับในเรื่องของ ใบที่ว่ามัน หมองๆนะครับท่านสมาชิก มันมีอาการอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ สรุปให้เพื่อนสมาชิกฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ1เพื่อนสมาชิกดูถ้าใบมองๆนะครับเหมือนกับมี ไรแดงกินหน้าใบมันนะครับแต่พอเอากล้องส่องไปแล้ว มันไม่เจอนะครับไม่เจอแต่ว่าใบเป็นมองๆอย่างนี้นะครับนี่คือประเด็นที่1ที่เกิดอาการนะครับ แต่ดูแล้วมันไม่มีนะครับไรแดงมันไม่มันมันไม่เขียวไม่มันไม่วาวนะครับ แต่จับดูใบหนาใบนิ่มนี่คือประเด็นที่1ประเด็นที่2ครับ มีจุด ลาสนิมนะครับเนี่ย ขึ้นหน้าใบนะครับขึ้นหน้าใบเนี่ยจุดดำๆนี่แหละครับเขาเรียกว่าลาสนิม เนี่ยมันเป็นลาสนิม แล้วก็มีสีเหลือง กระจาย ที่หน้าใบนะครับกระจายโดยทั่วๆไปนะครับ คือเป็นบางใบนะครับเป็นบางใบบางใบใบเก่าเป็นใบใหม่ไม่เป็นนะครับเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือข้อที่2นะครับส่วนข้อที่3นะครับ พวกกิ่งเล็กๆนะครับกิ่งเล็กๆพวกนี้มันมักทิ้งกิ่งนะครับเนี่ยมักทิ้งกิ่ง กิ่งขยะกิ่งเล็กๆกิ่งแขนงนะครับกิ่งแขนง มันมักทิ้งกิ่งเล็กๆแบบนี้นี่ผมเอากรรไกรตัดไปแล้วนะครับ เป็นกิ่งเล็กๆมันมักจะทิ้งกิ่งเพื่อนสมาชิกเนี่ยเดี๋ยวนี่ได้แล้วกิ่งหนึ่งเป็นตัวอย่างนี่คือข้อที่3นะครับ กิ่งเล็กๆมักจะสลัดกิ่งนะครับ นี่คือข้อที่3ข้อที่4ครับ ใบเก่าข้างในเนี่ยมักร่วงนะครับ ใบที่มันเป็นเก่าๆพวกนี้ สำหรับตัวนี้ที่มันไม่ร่วงเนื่องจากว่ามันเป็น กิ่งแขนงใหม่แต่ถ้าเป็นใบเก่าจริงๆมันจะร่วงนะครับใบเก่าที่แบบยอดเก่าอ่ะยอดเก่านะครับมันมักจะร่วงนะครับ มักจะร่วง นั่นคือ4ข้อนะครับ4ข้อ4ข้อเท่าที่จับประเด็นได้นะครับ ถ้าเกิดอาการอย่างนี้นะครับข้อที่5ครับใบมันจะบาง ข้อที่5โดยภาพรวมใบบางครับมีอยู่5ข้อ ใบมันบางโดยยังไม่ตัดแต่งกิ่งแต่ใบมันบางใบบางก็คือ1มันร่วงนะครับ2มันสลัดกิ่งมันก็บางนะครับโดยธรรมชาติของมันมีอยู่5ข้อที่เพื่อนสมาชิกจะต้องสังเกตนะครับ พอ5ข้อหลังจากนั้นเกิดจากอะไรนะครับและแก้ไขอย่างไรเดี๋ยวผมจะพามาดู มาดูครับ กรณีข้อที่1นะครับ เกิดจากดินถมลึกเกินไปเนี่ยรากนี้ รากผูคอนมันนี่ครับเนี่ย เมื่อวานนี้ผมมาลื้อนะครับ คือถมรากอากาศหายใจเยอะเกินไปเช่นบางท่านอาจจะถมโคนก็ถมหนาเกินพอมิดนะครับมิดหนาประมาณสัก1 นิ้วไม้บรรทัดนะครับทุเรียนหายใจไม่ออกแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นฟางไม่ว่าจะเป็นหญ้าไม่ว่าจะเป็นดินไม่ว่าจะเป็นแกลบหรือไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าที่เป็นเผาเนี่ยถ่านเผาขี้เถ้าถ่านอะไรก็แล้วแต่ถ้าหนาเกินไปนะครับ หนาจนรากพวกนี้มิดหายไปนะครับเนี่ยรากพวกนี้หาย นั่นคือถมหนาเกินไปมันไม่ได้อากาศเพื่อนสมาชิกไม่ได้อากาศรากอากาศเขาไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า มีน้ำกินน้ำกินอากาศด้วยนะครับรากเมื่อวานนี้ผมคู่นี้รากเพียบเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะหนาพอหนาปุ๊บผม เอาจอบมาเขี่ยโดนรากนิดนึงนะครับ มีรากเห็นรากเอาแค่เห็นราก ก็คือได้รับแสงอากาศแล้วประมาณนั้นนะครับ หนึ่ง องค์ประกอบที่ทำให้มันเกิด5ข้อที่กล่าวข้างต้นนั้นนะ หนึ่งมันหนามันทึบไม่ว่าจะดินไหลสไลด์ลงหรือไม่ว่าจะด้วยเจตนาของเราเอาฟางมากบเยอะๆหรือไม่ว่าจะเนื่องด้วยเอาดินขยายโคนหรือไม่ว่าจะเอาอาหารพวกถ่านขี้เถ้าหรือแกลบก็แล้วแต่มากบหนาขึ้นกว่าเดิมนะครับออกอาการนี้แน่นอนนะครับ ข้อที่2ครับ ดินมีความชื้นมันไม่ได้ระบายนะครับมันระบายไม่ดีน้ำระบายไม่ดีมีความชื้นจัดนะครับมีความชื้นจัดอันนี้นะครับเมื่อวานนี้มันสูงเนินปานแบบ ประมาณนี้แต่ว่ามันเป็นแอ่งนิดนึงนะครับแต่ขณะเดียวกันก็มีร่องอยู่นะครับก็มีความชื้นเพราะมีความชื้นอะไรมันอยู่ใต้ชายคาครับ มันอยู่ใต้ชายคานี่ มันอยู่ใต้ชายคาพอฝนตกลินนะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็จะได้รับน้ำมากกว่าต้นอื่นๆนะครับผมก็เลยเอาตัวนี้มากบเห็นไหมครับ นี่เอาตัวนี้มากบไว้เนื่องจากว่าน้ำชายคามันตกลงแล้วมันเป็นแอ่งพอเป็นแอ่งแล้วมันจะทำให้มีความชื้นจัดผมก็เลยเอาตัวนี้มากันไว้พอมันหล่นลงมามันก็กระเด็นไปที่อื่นประมาณนั้นผมกลัวเป็นแอ่งพอเป็นแอ่งปุ๊บ มันก็จะทำให้ทุเรียนนั้น ระบายน้ำไม่ดีพอระบายน้ำไม่ดีมันก็จะเกิดเชื้อราประมาณนี้อันนี้ขณะที่กบแล้วนะครับกบแล้วนะครับช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับจะเอาดินมาถมก็ไม่ได้มันจะหนาไปนะครับทุเรียนรากทุเรียนก็จะมีปัญหานะครับ นั่นคือในเรื่องของความชื้นจัดนะครับ แล้วบังเอิญว่ามันมีตรงนี้ด้วยท่อ ล้างในส่วนของถ้วยจานนะครับมันหล่นเพิ่มเนี่ยมันก็จะซึมมาเนี่ย แล้วสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้เชื้อราเนื่องจากว่าเป็นเศษอาหารนู่นนี่นั่นมันก็จะ ทำให้เกิดเป็นเชื้อราได้ง่ายสองน้ำไหลทุกวันเช้าสายบ่ายค่ำนะครับที่เรา ทำงานมันก็จะไหลมานี่เดี๋ยวผมจะต่อท่อนี้ให้มันพ้น รากทุเรียนไปนะครับมันเป็นท่อเดี๋ยวไม่ใช่ท่อน้ำนี้เป็นท่อแปรงฟันล้างหน้าในห้องน้ำนะครับส่วนท่อนี้เป็นท่อในส่วนของ ท่อล้างจานนะครับล้างซิงค์อันนี้ท่อขาดไปแล้ว มันไม่ทนนะครับต้องเปลี่ยนแล้วก็จะมาเสริมท่อนี้ใหม่ ท่อ PVC ให้มันไหลพ้นโคนทุเรียนนะครับเพราะมันมีความชื้นทุกวันทุกวันทุกวันนะครับนี่คือข้อที่2สาเหตุที่3จากเกิดจากการเชื้อราเพื่อนสมาชิกนี่ เมื่อวานนี้มันเป็นเปลือกดำๆนะครับผมเอามีดนะครับมาขูดมาถากออกให้มันชิดกับผิวเลยหลังจากนั้นผมก็ทาครับ ทาด้วยยากำจัดเชื้อราดำไปหมดเพราะมันมีความชื้นแล้วก็ฝนตกดินมันก็ไปเกาะพอไปเกาะปุ๊บเนี่ยเชื้อรามันก็ลามพอลามปุ๊บมันก็เข้าท่อน้ำท่ออาหารนะครับเพราะฉะนั้นโคนพวกนี้จะต้องขูดไม่ให้มันมีหนังแบบ หนังกำพร้านะครับเดี๋ยว หนังกำพร้าเป็นยังไงมันเป็นประมาณนี้เนี่ยมันเป็นหนังแก่ๆเนี่ยเป็นหนังแบบนี้เขาเรียกหนังกำพร้าเนี่ยมันกำลังร่อนออกแต่ว่ามันมีความชื้นเวลาความชื้นเข้าไปแทรกนะครับมันอับชื้นเนี่ยมันก็แสงแดดส่องไม่ถึงเชื้อรามันก็จะเข้าตามกาบเนี่ยตามกาบเพราะฉะนั้นต้องขูดครับเอามีดขูดออกเนี่ยเป็นประมาณนี้เอามีดขูดออกนะครับ ขูดให้มันเกลี้ยงนะครับให้แสงแดดส่องถึงให้ลดความชื้นนะครับเนี่ย ผมก็ขูดมันเป็นประมาณนี้เมื่อวานนี้อยู่ตรงนี้ ผมขูดออกไปหมดแล้วนะครับ พอขูดเสร็จหลังจากนั้นก็เอายากำจัดเชื้อรานะครับของผมนี่มีโลบินนิวนะครับเพื่อนสมาชิกมีเฮกซาโคนาโซนก็ได้นะครับหรือจาก อะไรนะคาเบนดาซิมก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเอามาผสมน้ำนิดหน่อยพอเป็นขี้เลนขี้โคลนแล้วก็เอาแปรงสีฟันหรือเอาแปรงทาสีถ้ามีนะครับทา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 ไม่มีก็เอายอดหญ้าคาเอายอดหญ้ามัดรวมกันแล้วก็มาทาทาอย่างนี้ก็ได้นะครับ และถ้าไม่มียากำจัดเชื้อราล่ะ ง่ายที่สุดเอาปูนขาวปูนแดงเพื่อนสมาชิกปูนขาวที่คนแก่เขากินหมากนะครับ ปูนขาวปูนแดงสัก1ช้อนโต๊ะละเลงน้ำสัก 2-3 ช้อนโต๊ะประมาณนั้นพอให้มันเป็นน้ำข้นๆนะครับแล้วก็มาทา ทารอบๆรอบๆสูงขึ้นมาอันนี้ผมทาถึงขนาด ประมาณศอกหนึ่ง50 เซนนะครับนี่ตัวนี้50 เซนจากนี้ถึงตัวนี้50 เซน นะครับประมาณนี้ศอก เนี่ยจากนี้คูดมาแล้วก็ทา อันนี้มันเป็นยาเชื้อรามันเลยไม่แดงมันเลยไม่ขาว <coughs> ถ้าเป็นปูนมันจะขาวมันจะแดงนะครับ แต่นี้มันเป็นยาสารเคมีผมผสมน้ำแล้วมันก็ซึมแล้วก็ผมก็ใส่ในเรื่องของ สารจับใบสารจับใบไปด้วยพอทาปุ๊บมันก็ซึมดีครับซึมแทรกซึมเข้าไปตามซอกนะครับ นี่คือเป็นข้อดีของสารจับใบนะครับผมใส่ปุ๊บมันก็ซึมเข้าไปนะครับมันเหมือนกับ แอลกอฮอล์นะครับเหมือนแอลกอฮอล์เวลาเราทาตรงไหนมันก็จะซึมได้เร็วมันช่วยซึมนะครับเป็นสารจับใบก็ใส่ไปด้วยนะครับแต่ถ้าฉีดพ่นทางใบผมไม่ใส่นะครับสารจับใบ อ้าวแล้วถ้าไม่มีปูนล่ะหายากล่ะด่างทับทิมก็ได้นะครับด่างทับทิมที่มันมีความเป็นด่าง สูงนะครับก็สัก1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ใส่น้ำสัก3ช้อนโต๊ะมันก็จะเป็นพอดีหลังจากนั้นก็เอาด่างทับทิม ราดนะครับเนี่ย เวลาราดนี่ให้ลูบลงนะครับให้ลูบลงเพราะว่าเชื้อรามันอยู่เนี่ยมันจะได้ไหลลงถ้าลูดขึ้นบางทีเชื้อราอยู่ข้างล่างมันเหมือนทาเอาเชื้อราขึ้นมาทานะครับให้ลูดลงลูดลงลูดลง นะครับถ้ามีอะไรรองก่อนได้ก็ดีน้ำที่มันไปโดนเนี่ยเป็นกระดาษหรือเป็นผ้าก็ได้เอาผ้ามาพันก่อนแล้วก็ไหลลงแล้วก็โดนผ้าหลังจากนั้นก็เอาผ้าไปทิ้งนะครับ เนี่ยประมาณนี้นั่นคือวิธีการดูแลนี่ก็เริ่มผิวสะอาดคอยดูประมาณสัก 2-3 เดือนต้นนี้จะขยายเซลล์ได้ดีมากนะครับ และหลังจากนั้นแค่นี้ยังไม่พอวิธีการแก้ไข เอาไตโคโดมานะครับไตโคโดมาผสมฮิวมิกฟูวิกอะมิโนเมื่อวานนี้ผมใส่ มาตรงนี้รู้สึกจะเป็น2บัวนะครับบัว5ลิตรก็เท่ากับ10ลิตรผมก็เทราดนี่เลยชิดแต่ห้ามเทตรงนี้นะครับถ้าเทตรงนี้เนี่ย มันไม่เกิดประโยชน์นะครับมันเป็นการล้าง ยากำจัดเชื้อราแล้วก็มีหนำซ้ำนะครับ ไตโคโดมาที่ราดมันไม่มีประโยชน์เพราะสารเคมีมันมีอยู่แล้วมันก็ไปฆ่ากันเปล่าๆมันก็เหมือนกับไม่เกิดประสิทธิภาพอะไรก็หลีกเลี่ยงราดดินอย่างเดียวนะครับ นั่นคือวิธีการดูแลบำรุงแก้ไขรักษานะครับ แล้วมันเหลือ ยากำจัดเชื้อราเมื่อวานนี้มันเหลือผมก็มาทานี่ทายังเห็นเลยนะครับผมก็มาทาคูดออกเมื่อวานนี้คูดไม่ดีเท่าไหร่มันมืดก่อนนะครับ ก็มืดอ่อนมุกทาปื้ดนี่ทายาวเลยครับทายาวทาทุกใบเท่าที่ยามันเหลือนี่ขาวๆนี่ผมเห็น ผมทาแปรงสีฟันทา ไป ทาทุกกิ่งเพื่อให้เราก็ไม่รู้ว่ามันมีตัวตนหรือว่ามันตายหรือยังเราก็ไม่รู้นะก็ทาเพราะมันเหลือจากการใช้นั่นแหละก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ก็ทาตามกิ่งนะประมาณนี้นะครับทุกกิ่ง มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นส่วนมากก็จะเน้นกิ่งที่มันอยู่ต่ำๆนะครับกิ่งต่ำๆประมาณนี้ตามซอกตามซอกตามอะไรอย่างนี้ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับที่จะ ดูแลของโคนทุเรียน ที่หนึ่งมันมีความชื้นสอง มันเหมือนกับรากเขาอยู่ลึกนะครับรากอยู่ลึกแล้วก็ทำให้เกิดเชื้อราเข้าระบบรากก็จะแก้ไขในเรื่องของยาเอาไตรโคโรมาผสมนะครับราดลงทางดินแล้วก็ถ้ามีสารเร่งรากก็ได้ครับเอาอะไรก็ใส่ได้ยกเว้นสารเคมีทางดินนะครับไม่แนะนำนะครับในเรื่องของเพราะมันไม่ได้ป่วยรุนแรงถ้าป่วยรุนแรงแบบ ยืนต้นกิ่งไปแล้วครึ่งต้นอย่างเงี้ยควรจะใช้สารเคมีนะครับสารเคมีก็จะเป็นฟอสเอทิลอลูมิเนียมหรือซูเปอร์เอ็กทีละคออะไรประมาณนี้ยาพวกนี้ก็จะถือว่าใช้ได้หรือจะเป็นสายตระกูล copper ก็ได้นะครับที่จะราดลงดินบริเวณดินนะครับที่เป็นโรคเน่า คอเน่านะครับที่เป็นท็อปไฟท็อปนะครับแต่อันนี้มันไม่ถึงมันเพียงออกอาการว่าเป็นเชื้อรานะครับก็ต้องอาศัย พวกนี้นะครับ โดนใบหักครับ โดนใบหักก็เด็ดทิ้งซะเลยนะครับเดี๋ยวก็เป็นเชื้อราอีก นะครับมันเป็นแผลนะครับพวกนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของทางดินนะครับทางใบเดี๋ยว เมื่อวานนี้เครื่องสเปรย์ก็ มอเตอร์น่าจะไม่ work นะครับพอมอเตอร์ไม่ work แล้วมันใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อเครื่องใหม่นะครับรอให้ฝนมันพ้นผ่านออกไปสัก วันสองวันพอให้มันหมาดๆแต่อย่าให้ถึงกับแห้งนะครับถ้าแห้งเนี่ยพอฉีดปุ๊บถ้าสารเคมีมันรุนแรงมันจะออกเหลืองๆแบบนี้อย่างที่ผมทำคลิปไปแล้วนะครับในเรื่องของฉีดยากำจัดเชื้อราผสมกับ ธาตุอาหารรองเสริมที่ซึ่งมันมีธาตุซิงค์สังกะสีแล้วก็ในเรื่องของธาตุ ซัลเฟอร์กำมะถันพอฉีดแล้วใบบางใบ มันผล มันร้อนเหมือนไหม้อะเนี่ยประมาณนี้เนี่ยครับมันจะเป็นด่างๆเหลืองๆประมาณนี้ เพราะอากาศร้อนไม่ได้นะครับอากาศร้อนแล้วถ้าผสมยาเกินโดสนะครับมันก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นขอให้มีความชื้นนะครับพอรู้ว่า ฝนลงตอนเย็นเราฉีดตอนเช้าฝนลงตอนเช้าให้ฉีดตอนเย็นอะไรประมาณนี้ก็มันก็จะทำให้ทุเรียนนั้นไม่น็อกสารเคมีมากจนเกินไปนะครับอันนี้ก็รอใบใหม่รอบใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของวิธีการดูแลสังเกตอาการทุเรียนเป็นเชื้อราแล้วก็ใบมันหมองคล้ำทิ้งกิ่งทิ้งก้านทิ้งใบแล้วก็วิธีการป้องกันดูแลทั้งทางดินและ ทางใบนะครับก็คงจะมีประมาณเท่านี้ที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกไปเฝ้าสังเกต ทุเรียนที่สวนของท่านแล้วก็เอาไปพัฒนาปรับปรุงแก้ไขนะครับก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ